สวัสดีครับ วันที่ ห้า กรกฎาคม วันนี้ไม่ได้เข้าออฟฟิศครับ กลุ่มเรา on air ผ่าน YouTube Live สำหรับตารางในการปฏิบัติวันนี้นะครับ สอง ชั่วโมงแรกจะเป็นการปฏิบัติตนในศาสนพิธี แล้วก็ สิบ โมงถึงเที่ยงจะเป็นจิตอาสา ในช่วงบ่ายนะครับจะเป็นการสอบสำหรับเอกสารประกอบการเรียนนะครับ วันนี้ยังไม่มีส่งมานะครับเป็นการบรรยายโดยอาจารย์จากกรมยุทธศึกษาทหารบกโอเคครับ ตอนนี้ เจ็ดโมงห้าสิบ เดี๋ยวเข้าไปในระบบครับ วันจันทร์ที่ ห้า กรกฎาคม ตารางการปฏิบัติน่าจะมีการปรับเปลี่ยนครับ เดิมจะเรียนตั้งแต่ แปดโมงถึงเที่ยงนะครับ สอง วิชา ตอนนี้ แปดโมงถึงเก้าโมงนะครับ รายงานตัว แล้วก็ เก้าโมงถึงสิบโมงบรรยายพิเศษนะครับ แล้วก็ สิบเอ็ดโมงถึงสิบสองนะครับ เป็นยายพิเศษโดยรองเจ้ากรม โอเคครับ เดี๋ยวลองเข้าไปที่ YouTube ครับ
ได้ยินไหมครับ
ใน YouTube ตอนนี้ก็เป็นการดำเนินการทางธุรการครับ
ได้ยินครับทดลองครับได้ยินครับได้ยินชัดครับ ครับครับ
แนะนำให้ผู้เข้าร่วม
ครับสวัสดีครับ
Zoom เปลี่ยนยศชื่อสกุล
หนังสือ
ก็เพื่อความมั่นใจนะครับ เข้ามาเช็คในกลุ่มไลน์ว่าเราจะไม่ขาดเรียน ทางเจ้าหน้าที่กองอำนวยการก็แจ้งนะครับว่าเรื่องปรับตารางการอบรมนะครับ ขอให้ปิดระบบ Zoom และ YouTube Live ก่อน โอเคครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็ standby รอ ตอนนี้มีการปรับตารางในวันที่ ห้า มาเป็นวันที่ หก ครับ จากเดิมเราต้องเรียนวิชาศาสนพิธีกับวิชาจิตอาสา ปรับมาเป็นวันที่ หก ครับ สรุปวันนี้เป็นการเรียนทบทวนตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา ก็ไม่มีอะไรมากครับ ยังไงวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ วันที่ หก กรกฎาคม วันนี้เราเข้าออฟฟิศครับ เพราะว่ากลุ่มเราต้องอบรมผ่านโปรแกรม Zoom Meeting การปฏิบัติในวันนี้นะครับ จะสลับกับของเมื่อวาน ช่วงเช้าจะเป็นการเรียนสองวิชาครับ ในเรื่องของการปฏิบัติตนในศาสนพิธีกับจิตอาสา แล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นการสอบสองวิชานี้ เอกสารประกอบการอบรมในวิชานี้ก็ส่งมาเรียบร้อยครับ ทางเราก็ปริ้นเรียบร้อย ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสิบห้า เดี๋ยวเข้าระบบ Zoom ครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำให้เปลี่ยนชื่อนะครับ อย่างของเราเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นชื่อ Packy Akaligo เดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นลำดับยศนามสกุลครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นการทดสอบไมค์แล้วก็จะเริ่มบรรยายตอน แปดโมง แก้ไขชื่อกันครับ ชื่อที่ใช้ในการรายงานตัวก็แก้ไขเรียบร้อยครับ
ครับคุยเล่นทำความรู้จักกันก่อนก็ได้ครับ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ครับ หนึ่งเจ็ดสี่ จ่าสิบเอกนรินทร์ครับ
ชัดเจนค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
พี่จรินครับ ขออนุญาตทดสอบเสียงและไมค์ครับผม
ระหว่างก่อนเข้าเรียน แปดโมงนะครับ เราเริ่มทำแบบทดสอบก่อนเรียน
อ่าอ่าค่ะจ้ะรับทราบค่ะรับทราบค่ะได้ยินชัดเจนอยู่
แบบทดสอบก่อนเรียนวิชาการปฏิบัติตนในศาสนพิธีนะครับ
ค่ะ พอหลังจากนี้สิบข้อสิบนาทีนะคะ
เริ่มทำเลยครับ ที่บูชาประจำกองร้อยโต๊ะหมู่ขนาดใด
ทำได้เลยค่ะนักเรียนทำได้เลยเข้ากลุ่มมาแล้วนักเรียนทำได้เลย
คะแนนทดสอบก่อนเรียน สิบ ข้อ ได้มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะมันเป็นก่อนเรียน
ขออนุญาตทดสอบครับ
ใครบางคนนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ในวันนี้ได้เพราะเขาปลูกมันมาตั้งนานแล้ว พระพุทธประจำกองทัพบกมีนามว่า พระพุทธสิงห์ชัยมงคลทหารกองทัพบกต้องต้องรู้จักและจำได้แม่นยำเป็นพระพุทธศิลป์เรียกว่าเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยสมัยเชียงแสนมีหน้าตักยี่สิบสี่นิ้วคำสั่งทำให้กองร้อยหน่วยทหารในกองทัพบกจัดสถานที่เหมือนกัน รูปแบบเดียวกันเป็นตัวอย่างการจัดในรูปแบบของคำสั่งกองทัพบก พื้นที่เรายืนจนถึงระดับโต๊ะหมู่ตัวสูงสุดทำความสูงให้ได้ระดับสายตาความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรธงชาติสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบพระบรมฉายาลักษณ์ตั้งแต่ฐานจนถึงขอบรูปสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับเวลาเราตั้งโต๊ะหมู่ก็จะได้ตั้งได้ถูกต้อง มีคำสั่งให้ประดิษฐานพระสององค์ถ้ามีครบนะครับสององค์นี้หลักการประดิษฐานพระสององค์นี้ ถ้ามีศักดิ์เท่ากัน ให้ ตั้งองค์พระพุทธสิงห์ชัยมงคลอยู่บน ในระดับกองร้อยกองพันนะครับก็จะเป็นหมู่ เจ็ดหน้าแปดหรือหน้าสิบนะครับแต่ในระดับกองร้อยเนี่ยโต๊ะที่เหมาะสมที่สุดก็คือหมู่เจ็ดหน้าแปดรูปนี้ถ้าจุดในห้องแอร์ควันจะเยอะอบคนอยู่ในห้องพิธีให้สำลักควันสำนักพระราชวังจะใช้วิธีใช้เทปใสพันล็อกคอนะครับธูปไหม้แค่ ไม่ถึงครึ่งนิ้วนะครับน้ำหลวงอาบศพเป็นสิทธิเฉพาะบุคคลน้ำหลวงเนี่ยไม่มีกรณีพิเศษน้ำหลวงเป็นสิทธิเฉพาะตนคือเป็นผู้ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในระดับที่กำหนดเทียนชนวนไม้ขีดนะครับธูปเทียน นะครับนี่ก็คือของพระราชทานข้างใน นะครับดอกไม้จันทร์นะครับเทียนชนวน ไม้ขีดไฟแล้วก็เทียนชนวนด้านข้าง
ก็จบไปแล้วกับสองคาบแรกในวิชาการปฏิบัติตัวในศาสนพิธี วิชาต่อไปก็อยู่ในเรื่องของจิตอาสา ในวิชาจิตอาสา ก่อนเข้าเรียนก็ทำแบบทดสอบครับ อันนี้สแกน คิว อาร์ Code เป็นแบบทดสอบเป็น Google Form ครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำแบบทดสอบกันนะครับ แบบทดสอบก่อนเรียนมีทั้งหมด สิบสอง ข้อ ลองส่งดูครับ ดูคะแนน ก่อนเรียนได้คะแนน แปด เต็ม สิบสอง ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยและทรงคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชนเป็นสำคัญ และมีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคง และประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เครื่องหมายจิตอาสาจะมีอยู่สองประการ ก็คือหมวกสีฟ้าและก็ผ้าพันคอสีเหลือง หมวกสีฟ้าก็หมายถึงสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และก็ผ้าพันคอสีเหลืองก็หมายถึงพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ก็จบแล้วนะครับกับการบรรยายในช่วงเช้า ก็เดี๋ยวไปพักรับประทานอาหารครับ แล้วเดี๋ยวบ่ายมาประเมินอาจารย์แล้วก็ทำแบบทดสอบครับครับ กลับเข้ามาในช่วงบ่าย เดี๋ยวมาประเมินอาจารย์ผู้สอนแล้วทำข้อสอบครับ
นี่ครับ black black
ขอบคุณครับ
เอธิโอเปีย โคลัมเบีย ดอยช้าง
ขอบคุณผู้หมวดพิษณุพงศ์นะครับ เอากาแฟ black coffee มาเสิร์ฟ
อาจจะช้านิดนึงเรื่องเรื่องระบบของ
โอเคครับเข้าไปประเมินอาจารย์ครับ ครับ ในการทดสอบวิชาการปฏิบัติตนในศาสนพิธีทำได้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ในวันนี้หลังจากที่อบรมแล้วก็ทำแบบทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในกลุ่ม ดี ของเราเนี่ยจะเป็นการประชุมผ่าน Zoom Meeting ในการประชุมนี้นะครับก็จะเป็นการกำหนดหัวหน้ารุ่น รอง เลขา นะครับ ตามตำแหน่งหน้าที่ต่างๆ เพราะว่าเราไปฝึกเนี่ยเพื่อนๆเราก็จะต้องมีตำแหน่งในการทำหน้าที่ครับ ไปดูบรรยากาศการประชุมสักเล็กน้อยครับ นี่ครับพี่คนนี้พี่รุจิโรจน์นะครับน่าจะได้รับบทเป็นหัวหน้ารุ่นตอนนี้
เพราะว่าผู้หญิงก็ไปพักที่ ที่ตึกไม่ได้มานอนกับเราด้วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันร้อยตรีหญิงกมลวรรณพันธุชื่อเล่นชื่อน้ำฝน สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ
ซึ่งนักเรียนได้เลือกแล้วว่าใครเป็นผู้นำกลุ่มก็ต้องให้เกียรติกับผู้นำในการที่ผู้นำจะดำเนินดำเนินการอะไรก็แล้วแต่ ให้รู้จักที่จะใช้ฝ่ายอำนวยการนับจากนี้ไปนักเรียนจะต้องเตรียมตัวที่จะเป็นนายฐานปฏิบัติที่ดี
ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการอบรมทำแบบทดสอบ แล้วก็ประชุมกลุ่มในวันนี้ ซึ่งก่อนเลิกนะครับ ครูปกครองก็มอบหมายให้พวกเราเนี่ยไปทำคลิปแนะนำตัวเอง ซึ่งอันนี้ก็เป็นงานถนัดครับ ไงเดี๋ยวขออนุญาตไปทำคลิปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ